สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องเยริมขี้เที่ยวครับผม เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเยริมไม่สบายนะครับ เสียงขึ้นจมูกก็เลยกลัวท่านผู้ชมฟังไม่เพราะนะครับ ก็เลยเป็นเสียงใหญ่ๆแทน <laughs> โอเคครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราไปบึงกาฬขึ้นถ้ำนาคากัน จะบอกว่าสนุกมากๆ ตอนแรกนะ มาตินไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพลียนะ แต่แม่เหมยก็พาขึ้นจนได้นะครับผม อยากให้ทุกคนไปดูนะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้ยังไม่ได้ดูคลิปเก่านะ ให้ไปดูกันนะครับ สนุกมากๆนะครับ แล้วก็ข้างบนสวยมากนะครับ ก็น่าทึ่งมากนะครับ กับธรรมชาตินะที่สร้างสรรค์มา เหมือนมากๆเลยอะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ จะเหมือนสุดๆเลยครับ แล้วก็ยิ่งเสียงที่ 3 นี่นะ โอ้โห เหมือนจริงๆครับ ในกล้องนี่เหมือนมากๆ โอเคครับ หลังจากที่เราสักการะทุกจุดของถ้ำนาคานะครับ เราก็เดินลงแล้วเราก็จะไปเกาะดอนโพนะครับ ไปไหว้พ่อปู่อือลือกัน เราไปลงเรือของแม่กำนันนะครับ แม่กำนันก็เลยเล่าตำนานให้เราฟัง ไม่เสียเวลาครับ ไปดูกันดีกว่าครับผม ไปเลย
ตอนนี้นะคะเรามาถึงท่าเรือนะคะ ที่จะข้ามไปเกาะไปไหว้พ่อปู่อือลือนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปไหว้เราต้องทราบรู้เกี่ยวกับประวัตินิดหน่อยนะคะนั่นคือแม่กำนันค่ะ อยากจะให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอดีตกำนันตำบลบึงโขงหลงนะคะ นางบัวร่วมมีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของท่าเรือสวนแม่กำนันนะคะ ตำนานของปู่อือลือนะคะ เนื่องจากปู่อือลือเป็นอือลือราชา เป็นพ่อเมืองรัตภานคร ได้อยู่ที่เกาะดอนโพแห่งนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเรานะเกิดมาก็เคารพปู่อือลือแล้ว จากรุ่นสู่รุ่นก็กล่าวขานปู่อือลือ ปู่อือลือคนละแวกบึงโขงหลงของเรานี่เคารพปู่อือลือเป็นหลัก ศาลหลักบ้านที่เราเห็นเป็นศาล100 ปี หรือศาลในหมู่บ้านรอบบึงโขงหลงนี่ก็จะเคารพปู่อือลือ เวลาเราเป็นการเป็นงานเทศกาลเราจะอัญเชิญปู่ขึ้นไปประทับที่ศาลหลักบ้านค่ะ เราถึงเรียกว่าศาลปู่อือลือเหมือนศาล100 ปีนี่ก็เหมือนกัน ก็เป็นปู่องค์เดียวกัน สมัยก่อนพวกเราจะไม่ได้ลงไปไหว้ที่เกาะ เราจะไหว้ที่ศาลหลักบ้าน ก็เลยมีศาล100 ปี อันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอวกมาทางดอนโพนะคะ ซึ่งดอนโพนี่เป็นเมืองรัตภานครของปู่ แล้วทีนี้ปู่นะมีหลานชายโฉมงามมาก เจ้าชายฟ้าลุ่ง เจ้าชายฟ้าลุ่งไปพบรักกับลูกสาวพญานาค ชื่อนางนาครินทารา ทั้งสองท่านได้อภิเษกสมรสกัน อยู่กินกันมา 3 ปีไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน เนื่องจากนางนาครินนี่เป็นนาคไม่สามารถที่จะสืบทอดทายาทให้กับเจ้าชายฟ้ารุ่งได้ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ นางได้ล้มป่วย ร่างของนางก็เลยกลับเป็นพญานาค คนในเมืองรัตภานครก็เลยเห็นนางสนมก็เลยเห็นก็เลยมากราบทูลพ่อปู่อือลือ
พ่อปู่อือลือ
พ่อปู่อือลือก็เลยกริ้วมากทำไมเราโดนหลอกนะคะ ประมาณนี้ว่าเราโดนหลอกแล้วก็เลยไม่พอใจนางก็เลยขับไล่นางกลับไปเมืองบาดาลของนาง
ค่ะ ค่ะ
พอพ่อของนางทราบข่าวว่าปู่อือลือขับไล่ลูกสาวของท่านกลับก็ไม่พอใจก็เลยขึ้นมาเจรจาก็อยากจะได้สินสอดทองมั่นของมีค่าที่ให้บุตรสาวมาอยู่กินกับเจ้าชายฟ้ารุ่งขอคืน แต่ปู่อือลือของเราคืนให้กับพญานาคไม่ได้ ท่านก็เลยกริ้วมากกริ้วมากจากนั้นท่านก็เลยรังเกียจเรานักว่าเรานี่เป็นนาคงั้นปู่อือลือก็เป็นนาคไปซะเลยก็เลยสาปให้ปู่อือลือเนี่ยเป็นพญานาคเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถล่มเมืองรัตภานครของปู่อือลือให้เป็นน้ำบึงโขงหลงเจ้าเรืออยู่แค่3เกาะก็จะมีเกาะดอนโพเกาะดอนแก้วแล้วก็เกาะดอนสวรรค์หลังจากที่สาปปู่อือลือแล้วท่านยังบอกว่าคุณจะพ้นคำสาปต่อเมื่อคุณได้เมืองใหม่ เราก็เลยได้เมืองจังหวัดบึงกาฬเป็นเมืองใหม่
อืมขนลุก
ปู่ก็เลยพ้นคำสาปพอปู่พ้นคำสาปจากนั้นมีพระอาจารย์เกจิที่สื่อระหว่างปู่กับพระอาจารย์ได้ ก็เลยไปทำพิธีบวงสรวงอยู่ที่เกาะดอนโพนะคะ
อืม อืมค่ะ
7 วัน 7 คืนไปบวงสรวงที่นั่น พวกเราจึงได้ลงไปสักการะกราบไหว้ จนถึงปัจจุบันได้
อ๋อ นี่คือที่มาที่ไปที่เราจะไปไหว้
ค่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะเพราะว่าเรามาสุดท้ายแล้วถ้าเราจะเอาตั้งแต่เริ่มต้นมันจะยาวมาก
ได้ค่ะ อืม อ่าได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่มีอาจารย์ไปทำพิธี พวกเราก็ไม่สามารถที่จะลงไปก้าวย่างลงไปทำนั่นนู่นนี่ได้
ไปได้ อ๋อ
บางคนก็ไปทำบวงสรวง บางคนก็ไปขอนั่นนี่ก็จากปู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ประสบผลสำเร็จของหลาย ๆ ท่านที่มาถึงเมืองปู่
ค่ะ
ค่ะขอ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเราจะรีบลงเรือไปนะคะ
จ้ะ
ก็คือปิด5 โมง
ค่ะปิด 5 โมง
แต่เราต้องรีบไปแล้วค่ะไปขอบคุณแม่กำมันนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปค่ะลงเรือ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเลยค่ะ ไปแล้วก็ผู้ชายค่ะ หมดเลยค่ะ
ไปถึงแล้วจุดธูปนะคะ จุดธูปตั้งนะโม3จบคำบูชาปู่จะอยู่ที่ป้ายเอหิสังคังปิโยนาคะ จบขบวนการบูชาปู่แล้วบอกชื่อนามสกุลที่อยู่ของเราให้ปู่รู้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่เรามาวันนี้จะให้ปู่ช่วยเรื่องอะไร ก็บอกปู่ให้ชัดเจนเลย สุดท้ายนะคะ กรอบระยะเวลาในการขอ ภายในวันนั้นที่ลูกกล่าวมาทั้งหมดให้อยู่ในเวลาอะไร ต้องมีกรอบระยะเวลาให้ปู่ด้วย
ค่ะ
ถ้าลูกสำเร็จแล้วลูกจะกลับมาไหว้ปู่อีกนะคะ
ได้ค่ะ
โดยที่เราจะเอาอะไรมาถวายปู่อยู่ที่เรานะ
ค่ะ
ปู่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากลูกหลาน
ต้องบอกเลยเหรอคะ
ต้องบอกค่ะ ไม่งั้นปู่จะไม่รู้ว่าทุกคนมีความจำเป็นมากน้อยเพียงไร
อืม
ค่ะ
ใครช้าใครไว
ค่ะ
ใครจะต้องการยืดเยื้อไหม ใครต้องการเร่งด่วนไหมอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้ว่าไปไม่ให้กล่าวคำว่าบ่นนะ
อันนี้คือการขอพรใช่ไหมคะ
อันนี้คือเราไปขอพรจ้ะให้บอกว่าขอพรปู่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกสำเร็จแล้วลูกจะกลับมาไหว้ปู่อีกแค่เนี้ย
ได้ค่ะ
ปู่น่ะเป็นคนใจดีมากเป็นพ่อเมืองที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อลูกหลานมากค่ะใจดีมากเลยค่ะ
ได้ โอเคค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้โชคดีนะคะ
อันนี้100นะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากลับออกมาจาก เกาะดอนโพแล้วนะคะพ่อปู่อือลือแล้ว เดี๋ยวคุณลุงจะพาเราไปเกาะแก้วใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราไปเกาะแก้วกันค่ะ
นี่คือเกาะแก้ว
นั่นทางเข้าเขานั่นแหละ
อ๋อทางเข้าอยู่ตรงนั้น
คือ ก็เริ่มแห้งแล้วล่ะ
นี่ค่ะตรงนั้นจะเป็นทางเข้าเกาะแก้วนะคะ
น้ำใสมาก
ของปู่นี่คือกัน
ค่ะ
นี่ก็ลูกปู่ก็มีอยู่นี่ก็มี
ค่ะ
น้ำขึ้นน้ำเยอะ ปีนี้น้ำเยอะใช่ไหมครับ
น้ำเยอะมาก ไปไม่สามารถลงเดินได้
มันเยอะทุกปีตรงเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าน้ำใสมาก
เขาขึ้นมาตักทีหลัง
แต่ว่าตรงนั้นอะไม่ท่วมเลยนะ ท่วมยังไงก็ไม่ถึงตรงนั้นเลยอะ
ไม่ มันก็มาจากตามบนบ้านนี่แหละครับ
ดูดิ
แต่ไม่เห็นปลา
อ๋อหมอกตอนเย็นที่เป็นขาวๆหมอกตอนเย็นมันหมอกตอนเย็นไม่มีอะไร
ที่เห็นนะครับคุณลุงบอกว่าเป็นหมอกตอนเย็น
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบทริปถ้ำนาคาค่ะ แล้วก็ในทริปหน้าเราจะไปภูทอกกับหินสามวาฬ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เราแล้วฝากกดแชร์ถ้ามีประโยชน์ให้เพื่อนได้ดูบ้างนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะตอนต่อไปนะครับเราจะไปขึ้นภูทอกนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าวัดคีรีวิหารแล้วนะครับ เรามาดูซิว่ามาตินกับแม่เหมยนะครับ จะขึ้นไหวอีกไหมคราวนี้นะครับ จะสนุกแค่ไหน และจบสุดท้ายนะครับ เราจะไปที่หินสามวาฬนะครับ ถ้าไปบึงกาฬแล้วไม่ไปไม่ได้นะครับ ให้เห็นกับตานะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เจอกันตอนหน้าครับผม ตอนนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย เหมือนเยลิมไหมเนี่ย
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์